ย่า นะครับ ระวังแตกนะฮะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป unbox Box Date a Live นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บอกได้ตามตรงว่าอยากอ่านมากนะครับ แล้วมันเป็นนิยาย 22 เล่มจบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสั่งบล็อกมาก่อนนะ เพราะว่าบล็อกเนี่ยกลัวว่ามันจะกลายเป็นของ rare นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับ ก็เลยจัด box Date a Live มาก่อนนะครับ แล้วดูสภาพกล่องครับ สภาพกล่องคือสวยมากๆนะครับ นี่มีสติกเกอร์ด้วยนะ ระวังแตกนะฮะ คือแบบกล่องใหญ่มากอะนะฮะ ถ้าเทียบกับตอนunbox My Hero นะครับ คลิปเก่านิดนึงนะ ลองย้อนไปดูนะครับ มันจะใหญ่พอๆกันเลยนะครับ แต่ My Hero มันจะสูงนะครับ มันจะแบบมาแนวสูงอะแบบเนี้ย มันจะมาแนวเนี้ย แต่ Date a Live ก็ที่จริงมันก็ถ้าตั้งบล็อกมันต้องตั้งบล็อกสูงนะ ช่างแม่งแล้วกัน สภาพกล่องนะครับคือดีมากนะครับ และใหญ่มากนะครับ เอาซะแบบดีนะที่กล้องผมมีเลนส์ ultra wide ถ้าไม่มี ultra wide นี่คือกูเก็บไม่หมดนะครับสำหรับกล่องใหญ่จริงนะครับ แล้วแพ็คมาดีมากนะครับ ร้านที่ซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ซื้อมาจากร้านใน Shopee นะเพราะว่าในมังงะคิวหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะในร้านของ Shopee ขาวๆนี่คือเซ็นเซอร์ที่อยู่เฉยๆนะครับขี้เกียจเอาไปเซ็นเซอร์ในSony Vegas นะครับ มันเสียเวลา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะด้านหลังดีกว่าแกะด้านหลังเลยนะครับแกะด้านหลังเลยนะครับ ความลำบากของคนที่ใช้กรรไกรแกะนะครับมันก็จะเจาะยากนิดนึงนะครับนี่ทำไม่ได้ครับมีคัตเตอร์นะครับ โอ้ยกล่องก็แพ็คมาดีๆ กูแกะซะเละเลย โอ้ my god แล้วอย่าทำนะแกะแบบนี้นะครับคัตเตอร์ดีกว่าไม่มีแกะนะ อย่า โอ้ นะแพ็คแน่นมากนะครับ นี่เป็นไงอ๋อนะฮะ นะฮะด้านหลังมองไม่เห็นอะไร โอเค นั่นนะ มันต้องแบบนี้ โอเคครับ แบบนี้แบบนี้ โอเค got it โอเคโอ้ ดูการแพ็คนี่สิครับเป็นการแพ็คด้วย bubble แล้วก็จะมีเหมือนจะเป็นลังนะฮะกันด้านในไว้นะครับ ดีมากเลยอ่ะ โอเค ดูดิทุกคนโอ้มีการแพ็คสองครับมีการแพ็คมาสองกล่องเลยนะดีมากนะครับ โอ้ นะฮะอันนี้จะเป็นกล่องในกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอ้ย กว่าจะแกะเสร็จโคตรยากนะครับ โอ้โอ้ข้างในไม่มีข้างในอีกเว้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยสองกล่องเน้นๆนะครับแพ็คแบบ เนียนกริบสวยๆแน่นๆเลยนะฮะในที่สุดก็ถึงของจริงสักทีนะครับนี่ลุงกิดิสกล่องบวกเล่ม Date a Live นิยายนะฮะเล่ม 22 นะครับราคา 65 บาท 1 กล่องต่อห่อนะครับ แกะห่อ เฮ้ย โอเคนะ ย่าวู้ โคตรใหญ่โคตรสวยโคตรดี มันด้านไหนวะด้านนี้เหรอไม่ดิอันนี้มันก็ต้องด้านนี้ดิโอ้ my god look at this ทุกคนโคตรสวยสวยงามมากนะครับกล่องใบเอกเลยนะครับ ข้างๆก็จะมีเหล่าพูดเซเลหรืออะไรต่างๆนะครับผมไม่รู้ว่าในนิยายเขาเรียกว่ายังไงแต่ในเมะจะพูดว่าเซเลนะครับหรือว่าพวกพูดนะฮะก็จะมีตัวละครหลักนะฮะไม่ด้านหนึ่งนะครับโอเคกูต้องกลับด้านนะครับก็จะมีตัวละครหลักนะฮะ โอเคขอเช็คสภาพกล่องแป๊บหนึ่งนะเผื่อแม่งมีปัญหานะครับ ฮะ ขอบมุมโอเคนะครับ ขอบมุมโอเคเลยนะครับว่าแต่ผมจะเปิดยังไงอะ มันเปิดยังไงวะ ดันเหรอไม่ใช่ดิ อ้าวเปิดยังไงอะเปิดไม่เป็น <laughs> ครั้งแรกอ๋อนี่มันมีรอยอยู่ตรงนี้ ต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหมเอานะเปิดนะเปิด นะครับเลยเปิดให้ดูนะครับทุกคนนี่นะครับเปิดปึ้ง เยี่ย โอ้โคตรใหญ่เลย นะครับข้างในนะครับก็จะ แถมเป็น กระดาษนะครับโปสเตอร์สีขาวนะครับเป็นลายสีขาวล้วนนะครับเอาไว้แปะห้องนะครับสวยงามครับผม นี่แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นนี่นะครับนิยาย Date a Live นะครับที่มีตำหนิโดยการ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันมีตำหนิมัน ยังไงอะ ปกมันนูนๆปกมันเหมือนมีปัญหาหรือว่าเขาซีลแนวแน่นเกินเอาไว้ช่างมันแล้วกันนะฮะเพิ่งสังเกตนะครับนิยายรักพิมพ์นี่ก็เล็กนะน่าจะเท่าๆกับพวกอนิแม็กเลยก็จะเป็นนิยายเล่ม22นะครับเป็นเล่มจบแล้วหนาเตอะเลยนะครับเวลามีนิยายเราก็จะเอามาใส่ในนี้ นะครับซึ่งมีแค่เล่มเดียวนะครับก็คือไอ้เล่มนี้นะครับเล่มอื่นไม่มีที่จริงในมังงะคิวมันก็ยังมีเล่มอื่นๆอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่ครบนะรู้สึกจะขาดเล่ม13แล้วก็ตั้งแต่เล่ม18ขึ้นไป
ครับผมขอแทรกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คของณวันที่ 27 เดือน 3 ปี 2022 นะครับ เล่มที่เหลือนะครับ ก็จะมีเล่ม 1 2 4 5 8 9 11 12 และ 15 นะครับ ที่เหลือหมดนะครับ แล้วก็เล่มที่พูดมาก็คือ on demand หมดเลยนะครับ
ซึ่งไอ้ผมเนี่ยก็จะซื้อแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะซื้อตอนไหนนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นตำหนินิดนึงนะโอ๊ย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  กูจะทำกล่องพังเองเนี่ย เนี่ย เห็นไหมทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะฮะ รู้สึกมันปิดไม่สนิทไหม หรือว่ามันแบบเพเยอเพเยอออกมานะครับ มีตรงมุมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้ด้วยนะครับ ช่างมันละกันนะ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน โอเค ไม่กล้าถือนาน เดี๋ยวมันหักนะครับ เนี่ยกูวางไว้ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดกล่องก่อนนะ ขอฉากสวยๆหน่อย ขอฉากสวยๆหน่อยเอ้ย ทุกคน ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กว่ะ นะฮะ เฮ้ย โอ้ ใช่ด้วยนะฮะ เหมือนเป็นแม่เหล็กอะนะ ในราคา 650 ถ้าให้เทียบนะฮะ นิยายนะครับ ราคา 185 บาท สองอย่างนี้ก็คือ 650 ใช่ไหม นิยายล่อไปแล้ว 185 ตีกลมๆก็ 200 ก็แปลว่าบล็อกเนี้ยประมาณ 400 กว่าบาทเลยนะครับ ก็เฮ้ย คุ้มค่านะ คุ้มค่าสำหรับผมถือว่าคุ้มเลย ถ้าถามว่าทำไมไม่เอากระดาษนี้ออกไปก็บอกเลยว่ากลัวเปื้อนแค่นั้นเลย นั่นแหละฮะ เป็นหนึ่งชิ้นที่ใหญ่มากสำหรับผมนะ เพราะว่าปกติก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ใน channel ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อพวก box เลยนะครับ ไอ้พวกของแบบ limited special อะไรต่างๆนานา ช่องผมมีค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับช่องอื่นๆที่เก็บนิยายมังงะด้วยกัน จะเห็นแค่แบบปกพิเศษของสลามเนาะเล่ม 16 นะครับ แล้วก็ปกพิเศษแฟนเช่านะครับ special มันก็มีอยู่แค่ในบ้านกูเนี่ย ถามว่าทำไมผมไม่ค่อยเก็บ special นะครับ เพราะว่าบางเรื่องอ่ะผมก็ไม่ได้ตามไง บางเรื่องผมก็ตามก็จริงแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะ เพราะผมก็แค่อยากอ่านเฉยๆ ไม่ได้แบบเป็น main เรื่องนั้นนะครับ ยกเว้นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเขาทำเป็นแบบ box set แบบเนี้ย เป็นกล่องแบบเนี้ย ผมก็ซื้อนะ เพราะมันเป็นลูกรักเลยนะเว้ย ถ้าเรื่องไหนมันเป็นลูกรักผมก็ซื้อให้หมดอ่ะนะครับ อย่างเช่นสารภาพรักกับคุณคางูยะ ถ้าเกิดทำเป็นแบบ box set ก็จะดีมากนะ ผมก็จะทุ่มตังค์ซื้อเลย ครับผมก็ในอนาคตนะครับ ก็จะต้องมีนิยาย Date a Live ครบตู้นี้ให้ได้นะครับ ใส่แบบแน่นๆเลยนะครับ เอาให้ไม่มีที่ได้หายใจกันเลย แต่ตอนนี้ยังก่อนกูไม่มีตังค์แล้ว หลักพิมพ์ยังขายไม่ครบนะครับ ที่จริงจะซื้อตอนนี้เลยก็ได้นะ แต่ตังค์กูหมดแล้วนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่มาบ่นตามสไตล์นะครับ แล้วก็ unbox box Date a Live ใครที่อยากดู Date a Live นะครับ สามารถไปดูได้ที่ bilibili นะครับ วงเล็บเฉพาะในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ บนคอมหน้าเว็บดูไม่ได้นะครับ ดูได้เฉพาะในแอปโทรศัพท์เท่านั้นนะฮะ Date a Live นะฮะ ครับผมก็คลิปนี้ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย